สวัสดีค่ะ
พบกับคุณสุรีนะฮะเอาคุณสุรีวันนี้จะทำอะไรกินกันจ๊ะ
วันนี้เราจะทำน้ำพริกปลาทูโขกบางที่เขาเรียกว่าน้ำพริกปลาป่นวัตถุดิบก็มีปลาทู
ไหน
นี่ไงปลาทูนึ่งวันนี้เราทำถ้วยไม่ใหญ่เอา3ตัว
สามตัว
มีพริกเขาเรียกพริกชี้ฟ้าพริกเม็ดใหญ่พริก
พริกอะไร พริก พริกชี้ฟ้า
ใช่แล้วก็หัวหอม
อ่า
กระเทียม
กระเทียม
แล้วก็พริกขี้หนูเพื่อให้มันเผ็ดเพราะพริกอันนี้มันจะไม่เผ็ดแต่เพียงแต่ว่าเพิ่มเนื้อสัมผัสแล้วก็มะนาวแล้วก็เราปรุงรสด้วยน้ำปลา
พริกขี้หนู
ส่วนอันนี้คือกะปิ
แล้วเราต้องห่อกับ
คือเราจะย่างไงเราไม่มีใบตองแต่ว่าบางที่เขาก็ไม่ใส่นะ
อ๋อใช้ย่าง หรอ
ก็คือวัตถุดิบมันคือปลาทูอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เราชอบกินกะปิใส่หน่อยนึง
อ๋อใส่ให้มันหอม
หอมหอมพริกนี่เดี๋ยวเราไปย่างนะ
เหรอ ครับผมอ่ะ
ซอยแต่หอมอย่างเดียวก็ซอยให้ มันชิ้นเล็กหน่อย
อืม
เวลาคั่วมันจะได้สุกไวๆ ถ้าเป็นเม็ดตำก็ยากแต่ว่าหอมอ่ะต้องเยอะกว่ากระเทียมนะ
อืม
เพราะว่ากระเทียมอ่ะถ้าใส่เยอะกว่ามันคืน
อืมมันคือ
เคยกินไหมถ้ากระเทียมเยอะๆมันจะคืนๆ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปคั่วโอเคเดี๋ยวเราไปย่างปลาทู
โอเค เอาอะไรย่างก่อนปลาทูย่างอ่ะโอเค
ย่างปลาทูพริก
ดูได้ทำตามได้
กะปิกะปิกะปิเราก็ห่อ
อืม
เพราะว่าเราไม่มีใบตอง
แต่จริงๆใช้ใบตองก็ดีเนาะ
ใช่จะหอมจะหอม
บรรยากาศในบ้านนะครับเราไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับอาจจะดูรกๆนิดนึง
<laughs> มาก
<laughs> อายเขาเนาะ
อายอายมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดูเขาคงชอบมันธรรมชาติไงใช่ป่ะ
ไม่ว่า ธรรมชาติมากไปปะ
เราธรรมชาติไง มีรายได้เดี๋ยวเปิดสตูดิโอให้เนาะ
<laughs>
พริกกับปลาทูสุกแล้วนะครับ
ว่า
นี่ฮะสีสันหน้าตาครับผม อ่ะโอเค
เป็นไงโอ้น่ากินนะ
หัวไม่ได้ใช้หัวไหม้นะไม่เป็นไรไฟมันแรง
ไฟมันแรง
อ่ะขั้นตอนนี้คือ
คั่วหอม
ใส่ไปครับ หอมกระเทียมพริกนะครับเอามาคั่ว
คั่วไปสักพักอ่ะเดี๋ยวมันก็จะสุกแต่ทำแล้วก็เก็บไว้กินได้หลายวันนะน้ำพริกอันเนี้ยเพราะมันสุกเนี่ยเราทำสุกหมดทุกอย่างนะ
ก็ใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้
ใช่ประมาณนี้นะ
นะครับ ดูสีเนาะสีมันจะสุกอ่ะ
ก็มันสุกอ่ะจะนิ่มจะนิ่ม
อ่ะ
โอเคนะเดี๋ยวแกะพริกก่อน
อืม
นะจะลอกเปลือกออกอ่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ย่างอ่ะเอาไปคั่วตัวเปลือกมันจะไม่ร่อนเหนียว
อืม ถ้าย่างนี้แกะง่ายเลยเนาะ
ใช่ก็หั่น นี่เราปอกแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว
อ่ะปอกโชว์ปอกโชว์เพราะเดี๋ยวจะมีอีก
เราปอกทั้งหมดเลย เนี่ยนะ
เดี๋ยวแกะปลาทูให้ดูนะครับ
ปลาทูก็ เคาะ
ขอเพื่ออะไรนะ
นี่ ให้มัน แงะออกจากกันง่าย
โอ้มีเทคนิคด้วย
โอ้ใครๆเขาก็รู้
<laughs> หรออ๋อเคาะแล้วมันจะ
เห็นป่ะเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
เห็นป่ะ ก็โถ มันจะ
เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่
<laughs>
ได้แชทเกมอย่างเดียวความรู้ก็หาอยู่โถ เห็นปลาทูแค่3ตัวเนี่ยแต่เนื้อจะเยอะมากพอตำแล้วมันจะฟู เขาจะฟูนี่เดี๋ยวเราก็ก้างตรงกลางเราก็ออก เอาก้างออก
ขั้นตอนต่อไปเรามาทำการโขลกพริกกันนะครับ
ทั้งหมดเลยนะเราก็ใส่แล้วก็ตาม
ตอนนี้ก็ละเอียดได้ที่แล้วนะครับ
ประมาณนี้แหละ เพราะว่าก็จะหยาบๆนิดนึงชาวบ้านแล้วก็เราก็จะใส่กะปิ
ใส่กะปิลงไป
ใช่ใส่กะปิลงไปเพื่อความหอมแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบปลาร้า ตรงกะปิเนี่ยเราก็เอาเป็นน้ำปลาร้าแทนได้
ใส่ปลาร้าก็ได้เนาะ
ได้ โอเค มาตอนนี้ก็เอาปลาทูมาใส่
ตอนแรกเราคิดว่าน้ำพริกปลาทูคือน้ำพริกกะปิคู่กับปลาทู
ใช่คนจะก็คือน้ำพริกพอน้ำพริกปลาทูคนจะไปคิดว่าน้ำพริกกะปิแต่จริงๆอะน้ำพริกกะปิก็คือน้ำพริกกะปิไงกินกับปลาทู
<laughs> แค่ปลาทูทอดแต่อันนี้คือเอาปลาทูมาตำ
ใช่ มาตำประหยัดไงมีปลาทู3ตัวไม่พอกินหรอกเอามาโขกซะ
กินได้หลายมื้อเลย
ใช่
ใครคิดอะไรไม่ออกก็ลองทำตามดูได้นะครับนะเมนูไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากหรอกไม่ยากเลยอุปกรณ์ก็น้อย
จริงๆพริกก็ย่างกับเตาแก๊สก็ได้เนาะใช่ไหม
ได้ ถ้าไม่นั่นเลยนะเราก็หั่นพริกเม็ดใหญ่แล้วก็คั่วไปพร้อมกันนั่นแหละปลาทูทอดก็ได้
อ๋อคั่วก็ได้
ใครไม่สะดวกย่างนะปลาทูเอาปลาทูทอดก็ได้ จริงๆแล้วบางทีนะคนกินน้ำพริกกะปิปลาทูแล้วปลาทูเหลือนะเอามาทำยังได้เลย
ใครอยากให้แม่ทำเมนูอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าทำได้ก็จะทำให้ดูเนาะ
เอาแบบพื้นบ้านพื้นบ้านหน่อยนะ
<laughs> เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช่เชฟไม่ได้เป็นกุ๊ก
ไม่ได้เป็นเชฟไม่ได้เป็นกุ๊กเป็นพ่อแม่สอนมาครูพักรักจำ Google YouTube ดูหมด
ก็ตำจนละเอียดเลยใช่ไหม
ตอน ปลาทูมันเข้ากับพริกอะจ้ะเดี๋ยวเราก็บีบมะนาวเพราะปลาทูอะมันจะเค็ม
อ๋อ นี่คือมันเค็มอยู่แล้ว
ปลาทูเค็มกะปิเค็ม เราบีบมะนาวแล้วเดี๋ยวเราชิมถ้าอ่อนเค็มเราก็เติมน้ำตาเอ้ยเติมน้ำปลา
เติมน้ำปลามะนาวไปหน่อย แต่ถ้าใครอยากจะใส่ชูรสก็ได้เนาะ
โอ้อันนี้มันเป็น
<laughs> เพื่อความกลมกล่อมนะฮะอันนี้แล้วแต่บุคคลนะ
ใช่ใช่เพื่อความนัวอันนี้เราไม่ว่ากันจริงๆชูรสก็กินได้อืม
บางคน ถ้าใส่แล้วมันก็จะนัวขึ้น
ใช่อืม
นะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับน้ำพริกปลาทูนะครับไปเดี๋ยวเราไปเจียวไข่อีกอย่างนะ
อืม
โอเค
อืม
ไข่เจียวนี้ก็แล้วแต่ใครจะปรุงอะเนาะ
โอ้โห
<laughs> อันนี้เราไม่ถ่ายให้ดู
อันนี้ไม่ต้องบอกอันนี้ต้องว่าไม่ต้องบอกกันแล้ว
จะใส่อะไรก็น้ำปลาอะไรก็ว่าไปครับ
อืม
สูตรของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันไข่เจียว
อันนี้เราคนนะแล้วข้างในมันจะนุ่ม
อ๋อเหรอ
ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยข้างในมันจะนุ่มแต่มันจะไม่กรอบ แต่จะเป็นไข่นุ่ม
จริงๆมันจะฟูกว่านี้นะเพราะว่าเราทอดแก๊สไงอันนี้มันเป็น
ใช่ อืมอันนี้แย่เลยอ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นเตาถ่าน
ตายละ เสียชื่อ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไฟไม่แรง
อื
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ม
แหม กินแล้วอร่อยพอแล้ว นี่ได้แล้วครับไข่เจียวครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกปลาทูนะครับพร้อมกับ ผักนะฮะที่เราเตรียมไว้นะครับไปเดี๋ยวเราไปชิมกันครับผม น้ำพริกปลาทูนะครับ3ตัวได้ ชามใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็มีผักแก้มหลายอย่างเลย
ขอบคุณค่ะ ชิมก่อนนะชิมก่อนนะ
ชิมเลย รสชาติดีไหมรสชาติเป็นไงบอกคุณผู้ชมหน่อย
อืมเดี๋ยวจะว่าเรายอตัวเองไง
อร่อยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวชิมหน่อยขอคำใหญ่ๆเลย
อืม
นะครับ
นี่ขนาดไม่ใส่น้ำปลานะเพราะว่าปลาทูเดี๋ยวนี้ปลาทูนึ่งเขาจะเค็ม อืมไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะจริงๆใช่ใส่แต่
เปรี้ยวเค็ม เค็มเค็มโดยตัวปลาทู
กับกะปิหน่อยนึงแล้วก็แค่มะนาวอย่างเดียวเลยจริงๆก็ออกเค็มอะแต่ว่าพอกินกับข้าวแล้วมันพอดีแต่ถ้ากินเปล่าๆมันจะเค็มไปนิดนึง
กินเปล่าๆจะเค็มขอคำใหญ่ๆ <laughs> กินกับไข่เจียวนะครับอร่อย
อันนี้มีก้างหลง ลองมาแล้วไหม
ฮะ
ลองไหม
<laughs> จริงดิ มันจะขมนากัดเลย
กินให้ดูก่อนว่าขมเปล่า
กัดเลย
อืม
ขมไหม
อืม
เดี๋ยว <laughs> หน้าตาไม่ค่อยน่าไว้วางใจ
อืม อืม จริงๆมันเป็นยา หวานเป็นลมขมเป็นยา พอขมแล้วอ่ะพอผ่านขมแล้วมันก็จะออกรสหวาน
เดี๋ยวลองอันนี้ผักสลัดนะครับ
อืม พอได้ข้าวนะ ใช่เลย
นะ
อืม
พอดีเลย
อืม
ลองมาละหน่อย บอกว่าไม่ขมใช่ไหม
คุณก็ทานกับข้าวดิ
<laughs> เดี๋ยวขอลองกันอยากรู้นี่นะฮะ
อืม เป็นไง ขมไหมขมแต่มันนิดมันก็แบบ มันเข้ากับน้ำพริกกับมันกลบ
ใช่
ความขมมันจะออกนิดเดียวอืม
นิดเดียว กินได้กินได้
กินกันเนี่ยสรรพคุณมันดี
หรอ
อืมมันเป็นยา อืม ไม่อยากกินไข่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
กินอะไรไม่อย่างเดียวก็อร่อยแล้ว
เหรอ ต้องกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะ
ได้
ข้าวเหนียวนี่เด็ดเลยอ่ะ เก็บไว้ได้หลายวันใช่ไหม
ได้เข้าตู้เย็นอ่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ
ถ้าเกิดใครมีเวฟก็ นะเอาออกมาเวฟก็ได้
เนี่ย
ตายแล้วถ้วยเบลเลอร์
เดี๋ยวก็มีคนกิน
ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเข้าไปเยอะๆ
โอ้โห ก็เดี๋ยวจะมีเมนูใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคิดอะไรออกก็จะถ่ายคลิปให้ดูยามว่างของคุณแม่ <laughs> นี่ อิ่มเรียบร้อยนะครับอร่อยมากนะฮะเพราะว่าแม่ทำยังไงก็ต้องอร่อย <laughs> อร่อยจริงอร่อยจริง
จริง
นะเดี๋ยว ตอนเย็นมีคนในบ้านทานอีกนะครับนี่เราทำเผื่อคนในบ้านด้วยนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากไว้ด้วยช่องของคุณแม่นะครับเปิดช่องให้แม่แต่ใน YouTube จะมีช่องเดียวคือเอียงซ้าย Channel นะครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมยังไงชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ่ะแม่ฝากคนดูหน่อย
ก็จะทำอาหารพยายามจะคิดเมนูที่บ้านๆทำง่ายๆมานำเสนอ นะแล้วก็คอยติดตามแม่ละกัน
ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ค่ะค่ะ สวัสดีคั่ะ
บ